สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ครับกลับมาที่คู่มันมวยไทยกันต่อครับก็ยังอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินในศึกชูเจริญมวยไทยของอั้งมอชูเจริญและวีอารามวงครับ
ครับผมมีอีกสองคู่นะครับ
ครับผม
คู่รองเนี่ยมวยโปรโมเตอร์เลยพี่แป๊ะ
ใช่เลยครับ
นะครับจอมภพ ชูวัฒนะพบกับรุ่งแสงตะวันศิษย์นายกบุญชอบ
อืม
นะวันนี้มีทั้งสจมีทั้งนายก
ครับ
นะฮะอันนี้อบตไหมฮะ
<laughs> อ่าน่าจะใช่ปะ
อมทุกบาททุกสตางค์
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ค่อยชอบอม
อืมชอบเลยฮะ บอกว่ากุมารดำอย่าทำให้พี่โมโห
เออ
ถ้าพี่โมโหพี่จะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
อืมนะ
นะฮะไม่ต้องบอกก็เพราะอะไร
อย่าทำ นะ
นะถ้าพี่แป๊ะโมโหเนี่ยอันตรายนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วมีหลายๆคนถามผมมาพี่แป๊ะ
ว่า
ทำไมเอ๊ะทำไมกุมารดำเนี่ยชอบแซวพี่แป๊ะจังเลย
อืมนั่นน่ะสิทำไมชอบ
เพราะว่าพี่แป๊ะเป็นคนที่แซวแล้วแกน่ารักไง
ทำไมล่ะ
ไม่ตอบโต้
เดี๋ยวเวลามีมันก็หนักนะ
<laughs> พี่แป๊ะเนี่ยเป็นมวยที่เก็บอาวุธดีเก็บอาการดี
<laughs> อืม นะ
นะครับแล้วเปลี่ยนเสมือนมวยเป็นมวยฝีมือ
น้ำ น้ำตาตกใน
ความช้ำมันไม่ได้รับเชิญ
<laughs> นะ
นะฮะไปดูกันเลยแล้วกัน
ครับผม
นะครับรองคู่เอกครับจอมภพกับทางด้านรุ่งแสงตะวันครับ
คู่นี้ครับก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ ก็ ทางด้านของ
จอมภพขึ้นมาเป็นต่อ
จอมภพ
สิบเอ็ดแปด พี่แป๊ะ
ใช่
รุ่งแสงตะวันนี่ก็บอกว่าเป็นพระเอกภูธรครับ
อืมเมื่อช่วงเช้านี้ทั้งคู่มา ทางด้านของจอมภพนี่มาตรงตามพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์พอดีครับส่วนทางด้าน ตกลงลุงหรือรุ่ง น่าจะรุ้งนะ
รุ่งแสงตะวัน
เหรอ อ่ะเดี๋ยวต้อง
ถ้ารุ้งมันก็คือรุ่งแสงตะวันได้ยังไง
อืม
ต้องเป็นรุ่งสิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเจออีกทีต้องถามให้แน่ชัด
ใช่
นะ
รุ่งแสงตะวันก็คือเหมือนว่าตอนเช้าไง
อืม
รุ่งแสงตะวัน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับส่วนทางด้านรุ่งแสงตะวันนะครับ
อ่า
ก็เมื่อช่วงเช้าก็มาสอบเกินไป ศูนย์จุดหก ปอนด์นะครับแล้วก็ทำการลดชั่งตรงตามพิกัดพอดีครับ
ครับ
มาว่ากันเลยครับยกที่สาม
สถานการณ์สองยกครับเป็นทางด้านจอมภพได้เปรียบสามต่อสองครับ
ก็สองยกแรกนี่จอมภพเดินบทเดินเบียดครับอาศัยว่าเป็นมวยโปรโมเตอร์นะ
รูปร่างช่วงชกไม่ได้เปรียบกันเท่าไหร่นะคู่นี้
รูปร่าง ครับ
แต่ว่ากระดูกในเมืองกรุงเนี่ยจอมภพถือว่าดี
กระดูก อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่ากระดูกการผ่านมวย โอ้โหรุ่งแสงตะวันนี่ต้องบอกว่ามาเยอะครับ
อ่า
เดินสายภูธรเนี่ย มานักต่อนักแล้วเจนสังเวียนอ่ะพูดอย่างนั้น
ครับ
ต้องดูเข้าเมืองหลวงจะเป็นอย่างไรครับ
เอาละครับสู้เข่ากันแล้วครับอืม
กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับเป็นผู้ห้าม เอาดูวงในพี่แป๊ะดูวงใน
อ่า สู้ครับมาสู้ครับไม่มีถอยแล้วครับ
เอา
ประลองกันเลยครับวัดกันเลยครับเกมเปิดแล้วครับอย่างนี้
ฟอร์มล่าสุดจอมภพเนี่ยชนะน็อกยอดขุนทัพปอเพชรไข่แก้วยกสามเลยนะครับ
ครับ
ส่วนสองฟอร์มหลังรุ่งแสงตะวันไม่ค่อยดีพี่แป๊ะ
อืม
แพ้มาสองไฟเลย
ครับผม
แพ้คะแนนเก้าแต้มลูกขบาทแล้วก็แพ้น็อกให้กับพลเอกเมาภูวนาในคนคนขอนแก่นยกสี่แต่ถือว่าผ่านเบอร์ดีมาเยอะนะ ก่อนหน้านั้นนี่ชนะน็อกก้องสยามตอพิทักษ์ชัยยกสี่นะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับพี่แป๊ะ
อืม
การผ่านมวยของทางด้านรุ่งแสงตะวัน
โอ้ยจังหวะนี้แม่ แม่ต้องยอมรับครับว่าจังหวะการชิงจังหวะรุ่งแสงตะวันดูดีกว่านะครับ
ดูครับ ครับ เอาตอนนี้จอมภพล็อกบ้างครับ โอ้โห
ดูครับมีเฮเลยครับจังหวะของรุ่งแสงตะวัน
เสียบราคาครับ
อือหือ
กลัวแฟนมวยกรรมการไม่เห็นใจ
ครับ
มาจากบุรีรัมย์นะครับรุ่งแสงตะวันเนี่ย
ก็หมดยกที่สามครับ
ผ่านไปสามยกตอนนี้ลดครับพี่แป๊ะ เป็นต่อ ห้าสี่ ครับจอมภพ ชื่อเดิมว่ากวางนอกวางทองลูกเพชรน้อย
อ่าครับผม
ก็เปลี่ยนชื่อมาครับ
ก็ ช่วงพักยกที่สามนี่อังมอนี่นั่งไม่ติดแล้วครับต้องเดินมาที่มุมเลยครับมุมของจอมภพครับ เรนกันยกใหญ่มาดูกันต่อครับยกที่สี่
มาสักครู่นี่เข่าเข้าไปครับ ยัดเข้าไปเอาเสียหลักล้ม จังหวะนี้จอมภพเสียหลักครับมีแข้งซ้ายมาครับรุ่งแสงตะวัน ขวาพลาดโดนเลยครับ
โอ้โห นี่แหละครับเมื่อคุณพลาดก็ต้องยอมโดนลงโทษเป็นธรรมดา
สำนวนแป๊ะเปิดโปงมาแล้วครับ
<laughs>
ถ้าพลาดมักจะโดนลงโทษเสมอ แล้วดูครับเดินเข้ามานี่แกมีของดักเอาไว้ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นู่นแหละครับมาเราดูจังหวะการไล่แขน ชิงจังหวะแล้วครับ แต่ก็ยังมีตีตลอดครับสู้กันตลอดครับแต่จังหวะจะโคนทีต่อทีดูแล้วครับรุ่งแสงตะวัน ไปกินทีละนิดทีละนิดไปครับ
ครับ ดูครับจอมภพถ้าเดินช้านี่ ลำบากเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูครับแกล็อก ล็อกแล้วดูเอาอยู่เลยครับล็อกก็ได้เปรียบพี่แป๊ะดูครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้โห จอมภพคิดหนักเลยแบบนี้
แล้วดูครับแม่
โดนเต็มเต็ม
กระโดดอือหือนั่นแหละครับโดนไปอีกแล้วครับ โอ้โหสถานการณ์ค่อยไหลแล้วครับตอนนี้ พลิกกลับมาแล้วก็ไหลไปแล้วครับตอนนี้
ครับ
อือหือชูมือเลยครับกองเชียร์ของรุ่งแสงตะวัน มั่นใจแล้วครับรุ่งแสงตะวัน วางแข้งอีกทีหนึ่ง โอ้โหลำบากนะครับจอมภพ
ยิ่งเดินมายิ่งโดนครับ
มีแผ่วแล้วเหมือนกันครับตอนนี้ อาวงอาวุธนี่เริ่มไม่มีความรุนแรงแล้ว วางซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งแม่จะเอาขวาคืนแต่ก็ไม่โดน โอ้โหดูครับ
พยายามจะเร่งครับโอ้แต่โอ้
โอ้โห
ส่งท้ายดอกนี้ ปิดกองเลยครับ
ไปไกลแล้วครับตอนนี้
สถานการณ์ไปนู่นเลยครับขั้นต่ำสี่สิบครับพี่แป๊ะ
ครับผม
อยู่รุ่งแสงตะวัน ยกสี่นี่ฉายเลยครับ
อืม
โอ้โหเม็ดส่งท้ายนี่ถือว่าปิดกล่องเลย
ครับ
ล็อกกอนเลยครับพี่แป๊ะ
ใช่เอาแต่มาดูยังมีโอกาสอีกหนึ่งยกครับมาดูครับมีอะไรเกิดขึ้นในยกนี้ อ้าวโดนเหมือนกันครับนั่นแหละครับ โอ้โห
ไม่แน่ไม่นอนครับหมัดมวยจอมภพ
หน้าสั่นหน้าหงายโดนอีกแล้วครับ
สู้เพื่อเฮียมอครับวันนี้
เดี๋ยวหมอสั่งอย่างเดียวครับกำปั้นครับชูกำปั้นอย่างเดียว ยกนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูครับรุ่งแสงตะวันก็ต้องแก้ครับพยายามจะเข้ากอดแต่จอมภพไม่เล่นด้วยครับสาวหมัดอย่างเดียวครับ โดนไม่โดนออกไว้ก่อน
อือหือ
อย่างน้อยๆถ้าโดนจุดก็อาจจะร่วงได้
ครับมีสิทธิ์ลุ้นครับ
นั่นนะครับอ้าวมีอาการอีกแล้วรุ่งแสงตะวัน อ่าเล่นเอากองเชียร์เสียวไส้ไปเหมือนกันครับ แหมดูครับยังแก้ได้ครับ กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับ พยายามจะดัก ด้วยแข้งซ้ายครับแต่จอมภพยังเดินลุยหมัดต่ออ้าวโดนอีกโดนอีกอ้าว
มีอาการเมาครับดูครับโอ้ยไม่ดีนะครับแบบนี้
โอ้ดูครับแหม
เดี๋ยวจะไม่สวยนะครับ
เล่นเอาใจเสียวแป๊บแป๊บ
โอ้ท่านต่อตอนนี้ นั่งไม่ติดแล้วครับ เดี๋ยวจะไม่งามนะครับโดนไปแบบนี้ อย่าทำให้เสียวนะครับ โอ้โหดักด้วยเข่าดีครับได้คืนมาหมัดมาอีกแล้วครับจอมภพ ตอนนี้เมาครับรุ่งแสงตะวัน
<laughs>
พี่แป๊ะบอกแล้วอย่าไปชวนเขาครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยครับอันนี้หมัดครับ
โอ้โห
อ่านี่ครับยังแก้ไขได้ครับอ้าวยังโดนศอกอีกครับอืม
ถ้ามาเร่งแบบนี้ในช่วงยกที่สี่นี่มีคิดหนักเลยนะครับ
<laughs>
เอามาคุมเกมแล้วครับรุ่งแสงตะวันทีบ หมดยกสุดท้าย แม่ถ้าต่อเวลามาอีกสักสองนาทีนี่ได้เสียวเลยครับ
ครับ
กรรมการสินชัยรวบรวมคะแนนครับชูไว้ที่มุมน้ำเงินครับรุ่งแสงตะวันศิษย์อบุญชอบครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนจอมภพชูวัฒนะไป